คนเฝ้ามองคุณความรู้สึกที่เขายากบอกนะคะเป็นพลังงานภาพรวมนะคะในการเล่าเรื่องภัยแรนดอมเนาะใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมและฟังและทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและส2ราศีค่ะนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยในประเทศไทยนะคะทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดูพิาาราณนะคะ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะออนะคะมีใครบางคนเฝ้ามองคนฟวามร,ร,รู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะการเล่นด้อมเล่าเรื่องไพ่นะมันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะอย่าไปตึงเครียดหรือซีเรียสนะ เพราะมันเป็นการเล่นํำเราเริงภัยค่ะอย่าซีเรียสน,นะใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังมีใครบางคนเฝ้ามองคุณความรู้สึกของเขาที่มีตะคุณในตอนนี้ เออคิงออฟเพเท c คินคนนี้ก็เป็นผู้ทรงพลังล่ามน้าใช่ไหมมี mm e. อิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะมีความรู้สึกคุณทั้งคุณและเขามีความสัมพันธ์กันหรือความรู้สึกดีๆให้กับกันนะคะจะเป็นคนที่ไว้ต่างกันก็ได้เนี่ย คุณกับเขาช่วงอายุต่างกันคนโสดคนไม้หรือคนอยู่แดนไกลต่างชาติได้หมดทำงานเก่งเนาะหยิบเหรียญไปเรื่อยๆนะวันนี้นะอย่าซีเรียสน,นะค่อยๆไปนะเรนดอมแต่ละเรนดอมพลังงานจะไม่เหมือนกันนะใช้ใจดูใช้จิตวิเคราะห์ทุกๆอย่างนะรวมเป็นพลังงานของคุณเนาะคือเหรียญเนี่ยที่เขาจับเนี่ยนะคะ เขามั่นคงแหละคาถาก็อาจจะเปรียบเสมือนกับงานก็ได้แล้วธรรมชาติอังมุนที่มีเถาวันที่มันเยอะเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่ารากฐานความมั่นคงของชีวิตเขาค่อนข้างดีหน้านิ่งคิวขมมดอยู่ตลอดเวลาชาวราศีพฤษภกันมัองก่อนนะคะจะเป็นคนที่มีพลังและอำนาจ และเขาก็ค่อนข้างที่จะมีมุมมองมีทัศนคติเหมือนผู้ใหญ่นะคะคนคนนี้นะเหมือนผู้ใหญ่เลยใจดีมีเมตตาแต่นางนนีนถ้าถามว่ามีอีโก้ไหมก็เป็นเรื่องปกติของคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีแล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะสังคมที่เขาอยู่เนาะสภาพแวดล้อมสังคมที่เขาอยู่ธรรมชาติ บทบาทหน้าที่ความรู้สึกและสิ่งที่เป็นอยู่นะคะนี่คือตัวเขาเป็นพลังงานภาพรวมของคนใจดีนะคะถือเหรียญน,นี่<ม>ก็คือเหรียญของคนที่ทำงานน่ะนิ้วเรียวยาวจังเลยเนอะเออนิ้วสวยจังใบหน้าใบตาพิมพ์เพาเนี่ย คมกรีบจมูกโด่งปากนิดเป็นรูปร่างของเขาหรือบ่งบอกว่าเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึง่ะไม่ยากหรอกคะ่ะเข้าถึงง่ายแล้วก็เข้าใจคนอื่นค่อนข้างเยอะแต่เขานิ่งเ่ะสินิ่งนะนิ่งแล้วก็นิ่งเหมือนน้ำนิ่งไหลลึกอะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเขาคิดจะทําอะไรทุกอย่างต้องสําเร็จเขาคุณเจอกันจอยกันในรูปแบบความเป็นเพื่อนนะคะความเป็นเพื่อนเจอกันคุยกันเดียวกันอะไรแบบเนี้ยจะเป็นเพื่อนมากกว่านะคะแล้วก็ดอแฮงแมนก็เป็นความคิดที่ ไม่ค่อยได้ไว้วางใจใครเพราะเขารู้ว่าสถานการณ์บางสถานการณ์เซนเขาแล้วเขามีจิตวิญญาณเขามีเซนเขามองคนออกว่าใครที่จะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือเข้ามาเพื่อความรักโดยแท้จริงอ่าที่ผ่านมาเจอคนเยอะนะคะเจอคนเยอะแยะมากมายมาก,มากหน้าหลายตาเขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาจะเจอใครจริงๆหรือเขาจะเจาะลึกในความรู้สึกใครจริงๆอะ เขาจะต้องชัดเจนต่อความรู้สึกเขาด้วยถ้าเขาไม่รู้ชัดเจนกับความรู้สึกเขาเขาจะไม่เปิดใจให้กับใครเขาไม่ได้เป็นคนเหมือนแบบจับปลาสองนิ้อยากจะได้ใครเข้ามาครอบครองในใจเขาเขาไม่ได้ต้องการเขาเป็นแค่ถ้าเขาจะมีความรักใช่ไหมความรักก็ต้องเป็นความรักที่สวยงามสําหรับเขาด้วยนะเออ นะคะแล้วเนี่ยนิ่งเฉยชอบทำบุญด้วยมาคนน่ะเออเดฮโรเพนก็ชอบทำบุญเข้าวัดถือศีลภา,าวนาสวดมนต์ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ชีวิตดีขึ้นอ่าขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาขอให้มี พลักงกายพลังใจมีใจิตใจที่ดีมีคนเมตตามีคนรักมีคนเอ็นดูนี่คือตัวเขาที่เขาคิดอยู่ตรงนี้นะคะบทบาทหน้าที่ในพารที่เขาเป็นเขาจะเชื่อเรื่องเขาเรื่องอรเรื่องศีลธรรม เขาก็คุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เปรี้ยวมากกว่าแล้วคุณจะเป็นคนที่เขาค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าถูกใจมากๆนะคุณเป็นคนที่เปรี้ยวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเขาก็รู้สึกดีกับคุณตลอดเขารู้สึกดีแล้วคุณก็ทํางานเก่งในสายตาเขานะคะคุณอ่ะเป็นคนที่ทําให้เขายิ้มนะเออเขาเฝ้ามองคุณตลอดน่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือคุณส่องส่องใน โรคโซเชียลคนด้วยคนคนน,นี้นะฟอร์มเยอะใจร้อนไม่กัใจร้อนนะมีธาตุไฟด้วยนะคนที่เมตสิงธานูนะพึกศสกันมังกรเนานะก็จะเจาะลึกนิ่งคมกริบแล้วก็รู้สึกว่าจะทําอะไรเนี่ยต้องประส,สบความสเร็จเพราะตัวเขาอะถูกเลี้ยงถูกปลูกฝังค่านิยมวัฒนธรรมหรือสิ่งที่เขาต้องแข็งแกร่ง การที่เขาจะสู้งานสู้เงินหรืออยู่กับใครอะเขาต้องมีเขาต้องแข็งแกร่งก่อนเขาต้องเป็นคนที่เชิดหน้าชูตาก่อนหรือมีตําแหน่งหน้าที่การขัดแยงของเขาบ่อยครั้งกับการทํางานเพราะเขาเป็นคนพูดตรงปากแซบเอาต่ใจแล้วก็คือปัญหาของเขามันเยอะซึ่งปัญหาของเขาเยอะมันรวมไปทัดถึงเขาไม่ได้พูดหรือบอกให้คุณได้รับทราบหรอกเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเอา เรื่องบางเรื่องหรือสิ่งที่มันไม่ได้รู้สึกว่าทําให้คุณมีความสุขหลับดูอืมเพราะว่าบางมุมมันก็ไม่จําเป็นต้องมาพูดแบบบอกกับคนใกล้ชิดหรือคนไกลตัวฉะนั้นแน่นอนค่ะในมุมบางมุมหรือสิ่งที่เขาเป็นตอนนั้นมันก็รวมไปถึงพาร์ทที่เขารู้สึกว่าตัวเขารู้สึกแย่เนาะตัวเขารู้สึกน้อยแล้วก็ ไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่เจอณปัจจุบันอ่าไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่เจอณนปัจจุบันเพราะรู้สึกมันมีความกดดันแล้วก็มีความตึงเครียดกับในตัวหรือมุมมองมุมที่สะท้อนตรงเนี้ยนะคะมีหลายสิ่งหลายอยา่างหรือหลายจังหวะที่เกิดขึ้นกับตัวเขาอืมเขารู้สึกประทับใจในตัวคุณ ูท,ทุกครั้งเขาจะยิ้มกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือสตอรี่บางมุมของคุณคุณทำให้เขายิ้มได้คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ความสุขถึงแม้เป็นมุมที่มันคุณกับเขาจะชัดเจนกันหรือไม่อันนี้อีกเรื่องหนึง่งนะคะเออัวใจที่มันเร่งรีบเพจออฟหลอกก็คือบางครั้งก็าอ,อ,อยากจะเป็นเด็กอยากลดอายุมาเป็นเด็กนะคะ เพ er um, ื่อที่จะไปชิดใจคุณใช่ไหมเออเพื่อที่จะไปชิดใจเพื่อที่จะให้คุณเห็นใจเห็นอกเห็นใจในสิ่งที่เขาเป็นอ่าแล้วก็เขาเป็นคนที่มี energy ดีสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างคนใกล้ชิดใกล้ตัวเขาเขารู้สึกดีมากนะคะเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขาขาดหรือว่าอะไรเขารู้สึกดีกับสิ่งที่เขาเป็น เขารู้สึกว่าเขามีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นเยอะแล้วคนอื่นน่ะมีอะไรที่ที่เขาไม่มีเขาเป็นคนที่เหมือนมีแอคชั่นอยู่ตลอดเวลาการแอคทีฟตัวเออการแอคชั่นอืมการที่มันมีบางมุมหรือมันมีบางเสิยงอะ่ะ ทำให้ความหลักหรือความสําคัญมันเกิดขึ้นในะช่วงบทบาทหรือช่วงเวลานี้นะคะคุณน่ะเขาเฝ้ามาองคุณเขาอยู่จะอยู่ในเซฟโซนคือตัวเขาเองอะ่ะเขามีเซฟโซนของเขาแล้วก็มีที่ของเขาอยู่นะคะเราจะบอกว่าเขานิ่งทบทวนนิ่งเพื่อมองถึงความรู้สึกอันแท้จริงของเขา นิ่งเพื่ออยากให้รับดูหรือนิ่งเพื่ออยากให้รับทราบว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองรู้สึกยังไงต้องการรู้สึกหรือมีอารมณ์แบบไหนนี่คือตัวเขาที่เกิดขึ้นและที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ระหว่างความรักระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นความรักหรือความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะพัฒนา อืมอ่าสัิเจนเขาตัวเขาเองอะถ้าเป็นเรนดนในพาร์ทเรื่องความรักอะ่ะคุณจะเก่งมากกวา่าแล้วคุณจะสอนเขาหลายเรื่องการมีน้ำใจขอขอบคุณนะคะอาการมีน้ำใจการเข้าใจการเข้าถึงด้วยวัยเขาด้วยคุณคุณเป็นคนที่เปรี้ยวป้าเป็นคนที่อ่าสเจนอ ชัดเจนเนาะกับความรู้สึกชัดเจนกับสิ่งที่เป็นเขาถึงได้ชอบไงนะที่ผ่านมาเขาเจอแต่ความรักที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเอารัดเอาเปรียบต่อความรู้สึกเขามากๆเขาไม่มีความสุขอืเขาไม่มีความสุขกับความรักที่เจอหรือความรักที่เป็นเขาก็เลยคิดว่าความสุขที่แท้จริงของความรักของเขาอ,อยู่ตรงนี้ แต่แค่เฝ้ามองก่อนทบทวนถึงความรู้สึกของตัวเองคุณกับเขาจะเป็นเพื่อนกันก็ได้บางทีในกลุ่มแก๊งเดียวกันเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในใจแต่กำลังเปิดใจบางคนต่างแยกย้ายไปแล้วเนี่ยไปมีแฟนมีอะไรแตก่ก็กลับมานะคะเจอกันนะคะคนนี้ก็จะเป็นคนที่ เขาก็จะดื้อกับคุณนะในระยะที่ผ่านมาเพราเป็นคนที่มั่นใจมากคนหนึ่งเป็นคนที่มั่นใจเป็นคนที่มีรลฟสไตล์หรือสิ่งที่ทำอะไปของตัวเองฉะนั้นแน่นอนค่ะไลฟ์สไตล์ของเขาเขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่เขาก็จะมีบทบาทหน้าที่ของเขาเยอะแล้วก็เป็นคนที่มีอีกโก้ถ้ามีธาตุไฟกับธาตุลม อยู่ด้วยกันนี่ก็คือคนที่มีอีกโก้แล้วก็จะไม่ยอมฟังใครแน่ๆนะคะเออจะไม่ยอมฟังใครแน่ๆเพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยถ้าเขาจะฟังจริงๆเนี่ยเขาต้องอยู่ในพาร์ทที่มันเป็นเหมือนแบบคนนั้นต้องเก่งกว่าเขาซึ่งบางครั้งเขาก็อยากจะดุดฟู ในหลายๆเรื่องของชีวิตเหมือนกันเขาคนนี้นะคะคือคนที่คุณรู้สึกว่าเข้าถึงยากเหมือนกันแล้วก็มองยากเหมือนกันแล้วบางครั้งก็เป็นเดือดฟูคือเป็นอิสระทําอะไรด้วยตัวเองคือประมาณว่าเขาอยากทําอะไรก็ทําโดยที่ไม่สนใจใครแล้วก็ไม่ได้ฟังเสียงหรือข้อโต้แย้งของใครนี่คือข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้หูเบาอะ่ะ แต่ข้อเสียของเขาคือเขาเป็นคนที่แบบบางครั้งถ้าเขาไม่ฟังนี่คือไม่ฟังเลยอะไรเงี้ยนะคะนี่คือพลังงานภาพรวมของทั้งคุณและเขาที่เจอกันตอนนี้นะคะคุณและเขาเจอกันในบทบาทในพาร์ทที่มันเป็นเหมือนแบบคนที่มีมีใจให้กันหรือชอบกันนะคะ ถ้วยก็คือความหวังเขามีความหวังเหมือนกันนะคะในเรื่องของความรักอะ่ะที่เขาส่องคุณที่เขาดูคุณเนี่ยเขาเขารู้ว่าตัวคุณเป็นคนที่มี energy ดีแล้วก็เป็นคนที่คือ,คอ,คอใครๆก็รักคุณอเอาง่ายๆใครเจอก็ต้องลง่ลงหลงรักอะ่ะมีแอบหึงด้วยนะคนคนนี้นะกียวนกวนหึงเหมือนกันแต่ทํากวนกวนใส่คุณเออไม่พูดหรอกปากหนะักปากแข็งแต่ความรู้สึกมันเต็มร้อยแนละ้วมันให้ไปเยอะแหละ แต่ให้ไปในพาร์ทที่เป็นผู้ใหญ่อะอืมเป็นผู้ใหญ่ที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาถ้าคุณเดือดร้อนหรือคุณมีเรื่องความทุกข์นะคุณสามารถที่จะเข้าหาเขาได้นะอืมถ้าคุณเดือดร้อนเอาอย่างงี้แล้วกันถ้าคุณเดือดร้อน คุณสามารถที่จะเข้าหาเขาได้อ่าเข้าใจไหมเพราะเขาเป็นคนที่เขาก็รู้ว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวหลายๆเรื่องกับตัวคุณนั่นแหละค่ะความรู้สึกของเขามันก็ไม่ได้ต่างกับความรู้สึกที่คุณมอบให้เขาแล้วค่ะนะเฝ้านะมองคุณเพราคุณน่ารักสดใสคุณมี e n e เ g y จคุณ คุณสามารถที่ทําให้คนรอบข้างมีความสุขได้อันเนี้ยคือข้อดีของคุณพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานภาพบวกอืมนะคะเป็นพลังงานภาพบวกเพรความจำเสินด,ดีอุย้ยมีเดลเวอร์เกิดขึ้นใจเขาเนี่ยมันฟุ้งฟิ้งกับคุณแล้วเนี่ยเห็นไหมฟุ้งฟิง้งแลเวอร์เดลเวอร์เป็นไพ่แห่งความรักั้งที่ดูขอาคุณค่ะเป็นไพ่แห่งความรักเป็นไพ่แห่งความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะ ถึงแม้จะมีนิ่งกลัวๆหน่อยแต่ความรักมันเกิดขึ้นกับตัวเขาละเออคนคนนี้แทบจะไม่ต้องทําอะไรหรือคือตัวเขาเอาง่ายๆข้อดีของคุณคุณไม่ได้เจ้าชู้เขามองตรงนี้นะคุณไม่ได้เจ้าชู้แล้วแต่คุณก็ไม่คนขี้เล่นนะขี้แอะเขาก็เลยรู้สึกดีแบบเนี้ยกับคุณเลยนะคะรู้สึกดีรู้สึกต้องจาหาอยากอยากเขาหาอยากพบอยากเจออยากคุยอะไรแบบเนี้ย คือเป็นความความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่มันอิ่มใจอ่ะมันเป็นอะไรมันเป็นการอิ่มใจไม่ต้องเดินเรื่องอยู่ในเกมของความรักเป็นเพื่อนก็ได้เป็นพี่เป็นน้องเป็นทุกอย่างให้กับเขาอืเป็นแม่งได้เนี่ยเออเนี่ยเห็นไหมนะคะเป็นแม่แล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือคน ความไม่เอารัะเอาเปรียบความน่ารักสดใสความใจดีความมีน้ำใจความเข้าถึงง่ายของคุณมันบ่งบอกเลยถูกการเลี้ยงดูมาหรือธรรมชาติที่อยู่ของคุณค่อนข้างจะดีนะคะแม่มันก็มีบ้างแหละหน้าตาดีขนาดนี้จะไม่มีคนมาชอบได้ไงนั่นไม่เรียก,กว่าความเจ้าชู้เนาะนั่นเรียกว่าเออมีเสน่ห์เออมีสเ,นเออมสเน่ห์ที่แพรวราวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีมีเขารมีโมเมนต์ของความน่ารักความสดใสใครๆก็อยากเข้าถึงอ่ะอืมกินออฟฟลอตนะยิ่งทำงานเก่งนะโอ้ยพลังงานตรงเน,นี้ยมันดีติดกับเลอเลอร์เถ้ามีปัญหาสามารถที่จะคุยกับเขาได้เกือบทุกๆเรื่องอะไรเนะรี้ยเดอะท p พลสคือการเปลี่ยนแปลงก็คือไพ่ใบใบนี้นะคะดีไม่ดีเขาจะทักคุณมา เขาจะบอกความรู้สึกที่อยู่ในใจที่ไม่เคยพูดมานานมากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือตัวเขามันเป็นพลังงานความโดดเด่นพลังงานความรู้สึกของคนสองคนที่ดิวและจอยกันที่ความรู้สึกที่มันกําลังจะเกิดขึ้นนะคะระหว่างตัวคุณและตัวเขามันบ่งบอกถึงความรู้สึกเบื้องในใจสิ่งที่มันกั้นกองออกมานะคะอยากจะพูดอยากจะอธิบายให้ได้ชัดเจนหรือเข้าใจเลือกเกิน นะคะเป็นพลังงานความรักนะคะเป็นพลังงานความรู้สึกเป็นพลังงานความหวังดีหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแทย์เปอร์เรสคือการเปลี่ยนแปลงเรียนออฟฟลอตคนจิตใจดีที่มีความมั่นคงทางด้านเรื่องความรักความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณตอนนี้มันพรั่งผูออกมามันอธิบายมันเป็นความรักที่มันอธิบายไม่ได้ นะคะซึ่งมันก็จะบวกกับวัยเขาด้วยนะคะอายุวัยเยาวุฒิคุณวุฒิของเขาที่ <c oughs> อ้อส่องต่อเฟซบุ๊กอินสตาแกรมหรือ Tik To k แล้วกันไม่ได้ปิดกั้นนี่นาะขอดูหน่อยแล้วคุณก็สดใสอ่ะน่ารักของคุณตลอดอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกคขาว่าทับใจเนาะความเป็นตัวของตัวเองของคุณด้วยน้อยที่จะมองเห็น คือบางคนอะไม่ได้มีความมีสเสน่ห์ในตัวเองเหมือนที่คุณเป็นแต่ตัวคุณเองอะเป็นแบบนล้วเขาก็รู้สึกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มอะเออนะคะเรื่องคิดเครียดถ้าคิดถึงคุณเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้เลยอะมันแทบจะไม่ต้องคิดเรื่องอะไรเลยนะคะกำลังใจที่มีในทุกๆวันเนี่ยมันก็คือคุณอะเห็นไหม ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้มัน,นคือคนคนที่ชัดเจนกับชีวิตคนที่มีอะไรเยอะมีของเหมายคเพราะว่ามีน้ำเมตตาม,มีตัวเองเป็นตัวของตัวเองก็คือตัวคนนี้แหละคะ่ะหยุดมองไม่ได้หรอกเพราะคิดถึงความรู้สึกมันมีความคิดถึงมันมีความรู้สึกเปิดใจเดเลเวอร์ขึ้นเห็นไหมเป็นความรู้สึกเปิดใจที่อยากจะให้ใจคนคนหนึ่งยา้ายเขารับรู้ถึงเมื้อรู้ในใจแต่กําลังที่จะทบทวนตัวเองและพอทบทวนได้แล้ว เมันกันเออมันคือความรักนี่เองฟ้องมองค่ะคนที่อยู่กับคุณคนที่เป็นเพื่อนจะมีแกล้งรักยิ้มหรือใส่แว่นตาเออนี่แหละค่ะชอบใส่หมวกด้วยอะไรเงี้ยเออแต่งตัวเท่ๆหน่อย <c ười> คนนี้แหละค่ะนะคะอ่าคนนี้จะเป็นคนที่อบอุ่นเนาะหน้าเข้มตาโตอบอุ่นอ่าทำงานเก่งจิตใจดีนะคะ ะะเป็นพลังงานแบบอยู่ใกล้ก็มีความสุขจริงๆคนนี้นะอยู่ใกล้ก็มีความสุขอยู่ใกล้ก็มีเลเวลที่มันเป็นอะไรที่มีความสุขแล้วพูดไม่ได้บอกไม่ได้แล้วก็ไม่ที่จะอธิบายให้ใครฟังอันนี้เป็นเลเวลแบบนี้เลยนะนะคะเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบอม,มีความสุขจังเลยทำไมฉันมีความสุขอย่างนี้ฉันแฮปปี้จังเลยนะคะแล้วก็ อยากที่จะเข้าใกล้อยากที่จะค้นหาจักเลยมันเป็นพลังงานของความรู้สึกดี uh, happy นะคะมันเป็นสิ่งที่เล็กๆที่มันกำลังสะสมของคำว่ารักอยู่ในใจนะคะบางคนอาจจะมองแบบเฮ้ยเป็นสิ่งมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมัง้งอะไรอย่างเงี้ยคำว่ามัง้งแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ในสตอรี่อยู่ในความรู้สึกหรือความทรงจำนี้มากนะคะเออ ตัวเขาพร้อมแล้ว,ว่าที่อยากจะมีใครมาเคียงข้างหรืออยากมีใครสักคนเข้าถึงง่ายนะคะแล้วก็ Work well f o o r t u n e ก็คือพ่บ้านนะคะพาความอบอุ่นพาความจ,จริงใจและพายความหวังดีนะคะเขารู้สึกว่าเขาคุณคือคนที่ใช่สําหรับเขาเขาไม่ต้องไปไหนหรอกละตอนเนี้ใจเขาอยู่ที่คุณเขาอยากที่จะดูแลคุณอยากให้คุณเห็นใจและอยากให้คุณเข้าใจในพารทที่เขาเป็น ะะอยากให้คุณรู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากและเขาก็ส่องคุณอยู่ตลอดอเขาดูคุณอยู่ตลอดคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่ดูเขาดูคุณจ้าไม่ว่าคุณจะทําอะไรวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขแฮปปี้นะคะยิ้มรับพลังงานบวกน,นะคะเลิฟยูทุกคนเลยคะ่ะบ๊ายบายคะ่ะ